สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์เนี้ยผมจะพูดถึงเรื่อง Fundamental นะ พอดีผมชอบบาสเกตบอล NBA สมัยซานอันโตนิโอสเปอร์ครับ จะเป็นทิมดันแคนนะครับ ถ้าเป็นคน Gen Y เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก ฉายา Twin Tower นะ ทิมดันแคนเนี่ยทำไมดังไม่เท่ากับเลบรอนเจมส์โคบีไบรอันสเตฟเคอร์รี่นะครับ ถ้าเป็นแฟนบาสเนี่ยคงได้รู้จักแน่นอนเป็นตำนานนะครับ เขามีฉายาว่า Mr. Fundamental คือผมเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษเรียนคณิตศาสตร์ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยสมัยสักม.ต้นนะครับ ครูฝรั่งเนี่ยเขาจะพูดเสมอว่า this is the fundamental โอ้โห แปลว่านี่คือพื้นฐาน Mr. Fundamental อ่ะฉายามันเหมือนว่าพื้นฐานของบาสอ่ะแบบว่าการเล่นบาสเกตบอลอ่ะต้องไปดูทิมดันแคนนะครับ คือมาจากตำราเลยอ่ะไม่ได้มีเทคนิคพิสดารไม่ได้แบบว่าสับขาหลอก สามารถเลี้ยงหลบได้ 5 คนพร้อมกันอะไรแบบนี้ลีลาแบบระดับจอแดนไม่ใช่เลยนะครับ ทิมดันแคนเนี่ยเขาจะเล่นบาสด้วยการใช้พื้นฐานทั้งหมด การชูตบาสท่าชูตหรือว่าการหลบการส่งการบล็อกอย่างเงี้ยเขาเลยมีฉายาว่า Mr. Fundamental นะครับ เพราะว่าเขาสามารถเล่นบาสได้ราวกับเป็นตำราบาสสมัยใหม่ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากเล่นบาสเก่งให้ไปดูทิมดันแคนนะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการขายในวันนี้นะครับ ก็ตามหัวข้อนะ Fundamental ของการขายเนี่ยแหละ คุณต้องเข้าใจพื้นฐานนะครับ ผมไม่ค่อยได้พูดถึงพื้นฐานเท่าไหร่เลย แล้วก็คอนเทนต์หลายๆ คนหลายๆ วงการเกี่ยวกับเรื่องขายอ่ะ ส่วนใหญ่จะไปเน้นด้านเทคนิคเยอะมาก เช่นคำพูดโดนๆ เทคนิคปิดการขาย ปิดการขายได้ทันทีอย่างเงี้ย ผมเชื่อเสมอนะครับ ถ้า Fundamental ไม่ดีอ่ะ คุณจะใช้เทคนิคพิสดารกี่ร้อยครั้งเนี่ย โอกาสมันก็ไม่เท่ากับคนที่พื้นฐานแข็งแกร่งเหมือนกับทิมดันแคนแน่นอนนะครับ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า Fundamental ของการขายเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับ ล้าง mindset ไปเลยว่า Fundamental ของเซลล์นะครับ ไม่ใช่ว่าเริ่มจากสินค้านะ ไม่ได้ว่าเกี่ยวเลยสินค้าคุณเจ๋งคุณเทพเนี่ย สินค้าก็ส่วนสินค้า แต่ถ้าเป็นเรื่องเซลล์อะเซลล์คือเรื่องคนกับคนจำไว้ พื้นฐานของเซลล์เนี่ยจะอยู่ที่ทัศนคตินะครับ และความเข้าใจ ทัศนคติของเซลล์ครับ เรื่อง mindset ความเข้าใจ ความรู้ ความเชี่ยวชาญพวกนี้นะครับ สินค้าจะเป็นอะไรก็ช่างนั่นเอง แสดงว่า fundamental ของเซลล์เนี่ย คุณจะขายอะไรก็ได้ ถ้าคุณเข้าใจพื้นฐาน มาไล่กันเลยครับว่า fundamental ที่ 1 คืออะไร fundamental ที่ 1 เนี่ยเขาเรียกว่าแก่นแท้ของการขาย ฟังดีๆนะ แก่นแท้ของการขายก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง อาจจะฟังดูแบบเป็นมโนเป็นนามธรรมอะไรไปสักนิดหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงคืออย่างนี้ คือเวลาลูกค้าจะซื้อสิ่งใหม่ ให้นึกถึงว่าแม้กระทั่งเปลี่ยนเจ้านะ มันหมายถึงลูกค้ากำลังเปลี่ยนจากสิ่งที่เผลอๆว่าดีอยู่แล้วอะเป็นสิ่งที่ดีกว่า หรือทำให้ชีวิตทำให้ธุรกิจเขามันดีขึ้นนะครับเขาเลยตัดสินใจมาซื้อเรา โดยเฉพาะถ้าเกิดลูกค้ามีขาประจำอยู่แล้วอะทำไมเขาซื้อเราให้คิด fundamental เสมอว่าเขาซื้อเพราะเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มนุษย์ทุกคนเนี่ย มั่นใจนะครับในหลายกรณีว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมักจะดีขึ้นก็เลยกล้าได้กล้าเสี่ยงนะครับตัวอย่างเช่นลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อรถใหม่อย่างเงี้ย เขาไม่ได้ว่าจะซื้อรถหรอกเขาอยากจะซื้อเนี่ยเพราะว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงจากรถที่มันปลอดภัยอยู่แล้วเป็นรถที่ปลอดภัยขึ้นอย่างเงี้ยขับสบายขึ้นนะครับหรือกระทั่งว่าซื้อรถที่มันยี่ห้อหรูเนี่ย จากทำรถธรรมดาเนี่ยเพื่อขยับสถานะทางสังคมให้มันสูงขึ้น อย่างนี้ก็ได้นะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือ fundamental ของการขายเสมอนะครับเวลาเราจะขายอะไรเนี่ยเราจะต้องขายวิสัยทัศน์นะครับเราจะต้องทำให้ลูกค้าเข้าใจแหละภาษาชาวบ้านก็คือ ลูกค้าต้องเข้าใจว่าแบบทำยังไงนะ ลูกค้าเนี่ยถึงจะ รู้สึกว่าโอเคเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นนะครับคุณก็จะต้องโชว์ให้เห็น vision ตรงนั้นอันนี้คือ fundamental แรกของแก่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับเวลาคุณเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะทำให้คุณนะครับ เวลาให้ลูกค้าเห็นวิสัยทัศน์หรือว่าจินตนาการอะไรต่างๆหรือให้เขาเข้าใจเนี่ยเขาก็จะกล้าที่จะเปลี่ยนมากขึ้นนั่นเองเนาะงั้นเรื่องแรกก็คือ fundamental เรื่องความเปลี่ยนแปลงนะครับผมต่อมาก็คือ fundamental ที่2นะครับผมว่าหลายคนน่ะได้ยิน เรื่องของการขายพื้นฐานเนี่ย เรื่องนี้ก็คือ นักขายจะต้องเป็นที่ปรึกษา ถ้าเกิดใครติดตามเซลล์ร้อยล้านมาตลอดอ่ะผมจะพูดเสมอว่าเราเป็นที่ปรึกษาการขายนะ เราไม่ใช่นักเล่าเรื่องหรือว่านักบรรยายสรรพคุณนะครับไม่ใช่เลย พื้นฐานการขายไม่ใช่จอร์จแอนด์ซาร่าสมัยทีวีไดเรกที่เป็นนัก present ขั้นเทพนะครับหรือว่าพิตตี้มอเตอร์โชว์ที่พูดสเปคได้แบบน้ำเสียงก็โอ้โหสุดยอดมากท่องได้หมดเลยสวยด้วย อันนั้นไม่ใช่การขายนะครับแสดงว่าการขายไม่ใช่การหลับหูหลับตา present ตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้าย Fundamental เนี้ยสมัยผมจบใหม่อ่ะผมก็ไม่เข้าใจนะแล้วผมก็ก๊อปปี้รุ่นพี่ present กับลูกค้าเนี่ยคือเราท่องมาทั้งวันทั้งคืนเลยปรากฏว่าใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับปิดการขายไม่ได้ Fundamental เนี้ยนักขายจะต้องเป็นนักค้นหาปัญหา ที่ปรึกษาหมายความว่าไง มันก็เหมือนกับว่าเวลาลูกค้าเขาเล่าเนี่ย เช่นเขาเล่าว่าธุรกิจหรือว่าชีวิตเขาเนี่ยมีปัญหานู่นนี่นั่น หน้าที่ของเราคือการถามหรือว่า หาคำตอบ หาคำถามดีๆ เพื่อถามเขาต่อ เช่นสาเหตุมันเกิดจากอะไร ลูกค้าเขาจะได้คลายข้อมูลนะครับ เช่นเขาปวดหัวกับเรื่องการจัดการทีมเซลล์อย่างเงี้ย ปวดหัวกับเรื่องงานเอกสาร ปวดหัวกับเรื่องการส่งใบเสนอราคาหรือการตามงานอย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นนักขายเนี่ย เราฟังคำตอบที่ได้มาแล้ว วินิจฉัยออกมาอาจจะได้ solution แก้ปัญหา เช่นโปรแกรม CRM แบบนี้เป็นต้นนะครับ มันเหมือนกับเราแบบจะต้องจีบสาวอะบางทีผู้หญิงทำหน้าแบบไม่พูดไม่จาอย่างเงี้ย หน้าที่ผู้ชายก็คือการค้นหาว่าสรุปมึงเป็นอะไรวะ อาจจะต้องถามไถ่เตาะแตะไปนะครับ ค่อยๆถามไปทีละ step เหมือนเขาเรียกว่า จับทางให้ได้อะเช่นถามเกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องกินหรือเปล่าวะ หรือว่าแบบไม่ได้เที่ยวไหมช่วงนี้ หรือว่าเป็นเมนไหมเนี่ยมันคือการวินิจฉัยและคาดเดาอย่างเงี้ย เช่น แฟนคุณอาจจะเป็นเมนน่ะ คุณถามอะไรมันก็ไม่พูดไม่จาใช่ปะแต่คุณดูจากภาษากายด้วยนะ ดูจากเรื่องของอาการเรื่องของแบบอ่ะเช่น ผมไม่แน่ใจนะ อย่างแฟนผมเป็นเมนอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบไม่ค่อยอยากไปไหนอย่างเงี้ย เราก็ต้องวินิจฉัยละ ไม่ได้อยากไปไหน แสดงว่าถ้าให้ไปกินข้าวนอกบ้านอาจจะเหนื่อยใช่ปะเราอาจจะหา solution เช่น เราสั่งอาหารมาจากข้างนอกหรือทำกินเองอย่างเงี้ยเขาก็จะ happy มากขึ้นนะครับ อันนี้แหละคือนักหาปัญหานะครับที่ปรึกษา ดังนั้นแก่นแท้การขายเนี่ยจะต้องถามคำถามให้ชาญฉลาดมากกว่า ดูอาการดูจากคำตอบลูกค้านะครับ แล้วก็เอามาวินิจฉัยเอามาวิเคราะห์ เพื่อนำเสนอ solution ได้ตรงจุดที่สุด แสดงว่าแม้กระทั่ง iPhone 17 เนี่ย สมมุติมาขายผมนะ แล้วคุณมา present โอ้โห แบบคุณสมบัติกล้องเทพมาก มีความจุนู่นนี่นั่น ผมก็ฟังไปมันก็เท่านั้นน่ะคุณคือนักเล่าเรื่องอ่ะ ผมไม่เห็นว่าชีวิตผมจะดีขึ้นเลยจำได้ไหม fundamental แรกคือ ผมจะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อ ผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งนั้นดีขึ้น คุณจะต้องถามผมก่อนเช่น คุณถามไปถามมาคุณเจอแล้วว่า ผมเนี่ยชอบ save วิดีโอเยอะมากนะครับ จนเมมเต็มอย่างเงี้ย เออ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการไลน์ไหม ง่ายๆเลยก็คือชอบพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ยแหละ อันนี้คือ pain point ผมนะ ซึ่งไอ iPhone 17 ตอบโจทย์กว่า เช่นจอใหญ่กว่าอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยคือบางทีอ่ะไกแค่ iPhone เนี่ย ผมอาจจะขอแค่ฟีเจอร์เดียวก็ได้ ที่มันตอบโจทย์ที่สุด แต่ว่านักขายอ่ะจะต้องถามผมนะครับว่ามันมีอาการแบบนั้นแบบโน้นไหม ผมถึงจะให้คำตอบ ซึ่งคุณเอาไปวินิจฉัยเสนอ solution ได้ตรงที่สุดนะครับ Fundamental ที่ 3 ครับ แน่นอนครับ การขายเป็นเรื่องการสร้างความไว้วางใจระหว่างบุคคล อันนี้ทุกท่านเข้าใจดีอยู่แล้ว เซลล์อ่ะจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ตั้งแต่ first impression เนี่ยยังไม่พอนะ ความสม่ำเสมอ แล้วก็การดูแลหลังการขายนะครับ ไอ้เรื่องนี้ AI แทนไม่ได้ แล้วยังไงการขายบนโลกนี้ ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกว่า มีผลแพ้ชนะได้เลยนะครับ เป็นคนรู้จักมีความสนิทสนมโดยเฉพาะสังคมเอเชียนะ ซึ่งคุณก็ต้องทำตัวให้เป็นที่รู้จัก ที่ชื่นชอบนะครับและไว้วางใจจำไว้3คำ รู้จักชื่นชอบไว้วางใจหมายความว่าต่อให้คุณเป็นที่รู้จักแต่คุณแบบเป็นคนตลกโปกฮาไม่ค่อยน่าเชื่อถือคุณก็จะขาดเรื่องความไว้วางใจถูกไหมคุณจะต้องมีความเป็นมนุษย์นะครับความเป็นมนุษย์ก็คือ empathy skill นี้ก็คือการเห็นอกเห็นใจนั่นแหละคือเข้าใจลูกค้าคือรู้ว่าลูกค้ารู้สึกยังไงต้องการอะไรอันนี้ฝึกได้ทุกวันนะครับแนะนำให้ฝึกกับคนใกล้ตัวก่อนฝึกกับแฟนฝึกกับพ่อแม่อย่างเงี้ยเวลาเขาทำอะไรที่เราแบบดูไม่ออกว่าคิดอะไรอยู่หรือเครียดๆเนี่ยพยายาม empathy ให้ได้นะครับหรือกับเพื่อนสนิทเนี่ยครับพยายามเป็นนักฟังที่ดีนะความสามารถที่ดีจะต้องมีความน่าเชื่อถือและความสม่ำเสมอความสม่ำเสมอเริ่มจากอะไรเอาอย่างวิชาเซลล์อ่ะเข้าพบไปลามาหาสู่บ่อยๆทำกิจกรรมกับลูกค้าบ่อยๆนะครับทั้งก่อนขายระหว่างขายและหลังขายอย่างเงี้ย Key Account Manager จะทราบดีเลยว่าทำไมต้องเจอลูกค้าบ่อยๆต่อให้ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ต้องเจอลูกค้าบ่อยนะครับจะต้องมีความสม่ำเสมอมันเหมือนจีบสาวอะจีบติดแล้วพาไปดูหนังกินข้าวอะไรทุกอย่างต้องสม่ำเสมอถึงจะได้แต่งงานถูกไหมและเรื่องนี้คือหัวใจของการขายตัวเองด้วยนะครับขายตัวเองก่อนขายสินค้าหมายความว่าตั้งแต่ first impression น่าเชื่อถือมีความรู้นะครับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจใช่ป่ะเป็นที่ชื่นชอบพูดจาดีน่าสนใจนะครับผ่านตัว first impression แล้วระหว่างขายก็ทำงานได้มืออาชีพทำงานได้ไว commitment ดีอย่างเงี้ยมันคือการไม่ได้บอกเลยต้องว่าไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนดีเลิศแต่ว่าใช้การลงมือทำให้ดูนะครับหลังขายอย่างเงี้ยเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามา visit เข้ามาแก้ปัญหาเข้ามาดูแลไม่ให้เกิดปัญหาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่แสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยมีความเป็นมนุษย์แล้วก็สม่ำเสมอมากนะครับดังนั้นเซลล์คือ relationship นะครับไม่ได้เป็นเกมสั้นแน่นอนถ้าไอเซลล์ตามทีวี direct หรือว่าพวกแบบเจอหน้าแล้วรีบโฆษณาขายของแรงๆเคยเห็นปะพวกนี้ไม่ยั่งยืนเลยนะครับกดดันให้คุณซื้อกดดันให้คุณแบบใช้โปรโมชั่นนู่นนี่นั่นขายเสร็จหายหัวแต่ยิ่งเป็น B2B เนี่ยจะต้องเป็นการขายระยะยาวความสัมพันธ์ค่อนข้างยาวมากนะครับเรื่องนี้แหละคือสิ่งที่ต่างสุดท้ายครับเซลล์คือการขายแบบเป็นระบบ ผมเนี่ยพูดคลิปหลายเรื่องแล้วเขาเรียกว่า sales process ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องยอดนะครับแต่ว่าจะต้องทำกิจกรรมนะ ฟังมาหลายรอบแล้วเซลล์ไม่มีฟลุกนะครับจะได้ยอดต้องทำกิจกรรมการขาย กิจกรรมการขายเนี่ย มันจะต้องถูกต้องและวัดผลได้ เอาตรงๆเลยก็คือว่ากิจกรรมที่ได้เงินนะครับภาษาชาวบ้านก็ไล่ตั้งแต่แบบ เราหาลูกค้าใช่ไหมหรือว่าลูกค้ามายังไงจะโทรหาลูกค้าหรือเป็นฝ่ายลูกค้าเข้ามาเองทำนัดอย่างเงี้ยตรวจสอบเช็คไปเจอหน้านะครับไปดูว่าโจทย์หรือว่าตัวเราอ่ะมีความสามารถแบบ match กับเขาไหมซึ่งอันนี้ทำการบ้านได้หมดใช้ AI ก็ได้นะครับเข้าไปถามคำถามเข้าไปเป็นที่ปรึกษาต่อใช่ไหมฮะเพื่อหาความต้องการหาแบบปัญหาที่เขาเจออยู่แล้วก็ present ให้ตอบโจทย์เนี่ย sales process มันจะไล่ตั้งแต่ว่าทำนัด ไปเจอลูกค้าถามคำถาม present ตอบโจทย์ได้อะไร quotation quotation เสร็จได้อะไรครับ ติดตามงานใช่ไหมฮะ ติดตามงานสาธิต demo จนแบบลูกค้าเอาคู่เทียบมาแล้วจะเอาแล้วก็จะเกิดข้อโต้แย้งเนี่ยเราก็ต้องขจัดข้อโต้แย้ง แล้วก็เคลียร์ตรงนั้นไปและต่อรองเจรจานะครับ เมื่อมีการเปรียบเทียบแน่นอนครับ ต้องมีการต่อรองเจรจาส่วนลดของแถมอะไรแบบนี้ แล้วก็ปิดการขายนะครับ จนดูแลหลังการขาย แต่ผมเนี่ยจะเน้นเลยว่าอยากได้ยอดเนี่ยกลับไปดูกิจกรรมแรกใหม่ๆเลยนะครับ ว่าไปเจอลูกค้าไหม present โดนหรือเปล่าเป็นที่ปรึกษาได้ไหมของอันเนี้ย ถ้าทำได้ 3 อย่างเนี้ยยอดมา เพราะว่า quotation ต้องออกแน่นอนนะครับ เอาตั้งแต่เลือกลูกค้าเนี่ยเลือกให้มันตรงสเปคครับ ไม่มีฟลุกเด็ดขาดเนาะเนี่ยแหละคือ 4 fundamental นะครับของการขายนะ นักขายจะต้องยึดปรัชญาเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ หรือถ้าใครนะครับอยากจะเรียนทั้ง fundamental และ advanced นะครับ Sales Mastery เดือน November นะครับ วันที่ 29 30 คลาสที่แล้วก็คือฮอตมาก ๆ เลย ตอนตุลาเนี่ยใช้ทาง AI พร้อม command ด้วย สอนทั้ง Fundamental และ Advanced นะครับ โดยเฉพาะสาย B2B ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคุณนี่แหละเซลลานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ